สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านครับพบกับบ่าวมหาเชฟหน้ามนคนหนองบัวครับวันนี้ผมจะพาไปกินบุฟเฟ่นะครับชาบูนางในเกาหลีใต้ครับแดกได้แดกไปนะครับแดกไม่อั้นกินได้ไม่อั้นยกเว้นแต่อย่าห่อกลับบ้านเท่านั้นเป็นพอครับแค่350 บาทนะครับก็ประมาณ 15,000 วอนนั่นเองนะครับในเกาหลีใต้นะครับไปเชิญไปแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องไปครับนี่ครับบรรยากาศในร้านนะครับหมูฮันลีพินนะครับ กินบุฟเฟ่นะครับเข้าไปในร้านคนจะเงียบอย่างนี้ครับ โอ้โหสะดุดเท้าตัวเอง นี่ครับบุฟเฟ่ชาบู เพื่อนผมก็จัดหนักจัดเต็มแล้วนะ ร้านนี้
ตอนนี้เน้นแต่ผักเลยนะ
กินได้ไม่อั้นนะครับบุฟเฟ่ ไม่จำกัดเวลา
กระดาษไปไหนวะ
ก็เร่งไฟครับเราไปดูอาหารข้างในครับมีอะไรบ้าง อันนี้มีซอสมีน้ำจิ้มนะครับ อันนี้มากินบ่อยครับร้านนี้ ก็จะมีครับ นะครับอาหารเยอะครับ เส้นมามุงมาม่า เห็นไหม จะมีเห็ด หลายชนิดครับเติมไม่อั้นครับ นี่พวกซีฟู้ดครับ ก็จะมี อะไรเนี่ย กระดึบกระดึบนะ ตีนไก่ครับ ซีฟู้ดก็มีนะครับ มีปูมีกุ้ง นะ แล้วก็นี่น่าจะอะไร ยังไม่มี นี่ครับพวกเนื้อพวกแกะครับ อันนี้เนื้อวัวครับแล้วก็มีแกะตรงกลางแล้วก็มีหมูครับ หมูแกะเนื้อครับร้านนี้ ก็ไปใส่ชาบูครับ แซ่บๆนำกันครับ ผมสายซีฟู้ดนะครับ สายกระดึบกระดึบครับ จัดหนักครับ จัดเต็ม เขียนโน้ตสายแกะ ฮะ บรรยากาศเอาแซ่บๆนำกันครับ สายกระดึบ
ใส่เลยใส่ใส่นี่ใส่ไหนก็ได้ใส่ไหน
ใส่ไปเลย ทำไมมันกลิ่นแปลกๆวะวันนี้
ค้างไว้บ้าง
อะไรนะ
ค้างเลยมั้ง
ใช่ น่าจะค้างเนี่ย แซ่บเหมือนกันครับ ไม่ค่อยมีลูกค้ามั้ง มันกลิ่นแปลก คงเหนื่อยด้วยนะอยู่คนเดียวคิดว่า ครับรอบที่3ครับ เต็มหม้อเลยครับ มีทุกอย่างครับเอาจัดเต็มๆ มีนะครับมีอะไรก็ใส่ กินทุกอย่างครับ มีเง่าบัวด้วยนะครับ กินปลาเห็ด ซีฟู้ด30 กีบครับ กระดึกกระดึก มีสารพัดครับแจะก็มีผมชอบสายซีฟู้ด ก็ผัก ให้ตายเถอะมันเกิดอะไรขึ้นกับท้องของฉันเนี่ยแม่จ้า ทานมากๆก็อย่าลืมออกกำลังกายรักษาสุขภาพให้เหมาะสมนะครับขอขอบคุณมูฮันลีพินร้านบุฟเฟ่หมูกระทะเกาหลีครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์ถ้ารักกันแน่อย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามและกดทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ